สำหรับวิธีการปอกอะโวคาโดให้ได้สารอาหารมากที่สุดนะคะ แน่นอนค่ะ มาดามมีเทคนิคมาบอก ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็เล็งตรงจุดกึ่งกลางไว้ค่ะ แล้วก็ใช้มีดคมๆแบบนี้นะคะ ผ่ากลางไปเลยค่ะ ถ้าอะโวคาโดพร้อมทานนะคะ มันจะมีความนุ่มแล้วก็สามารถตัดได้นะคะ ตัดแบบนี้ตรงกลางแล้วก็หมุนให้รอบค่ะ จนครบรอบแบบนี้นะคะ บิดเล็กน้อยค่ะ ถ้าอะโวคาโดสุกพอดีแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถเปิดออกมาได้ง่าย นี่ค่ะ แล้วเราไม่ต้องใช้ช้อนแงะเลยค่ะ คือใช้มีดเฉาะไปเลยค่ะ แล้วก็หมุนแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เม็ดอะโวคาโดออกมาแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้กรีดแบบนี้ค่ะ ก็เลือกตามใจเราเลยว่าเราอยากจะกรีดให้เป็นเส้นทางยาวหรือจะเป็นลูกเต๋าแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันต่อมา แบบนี้เห็นไหมคะว่าง่ายมากเลย แล้วเราก็ใช้ช้อนค่ะ ในการที่จะสกู๊ปมันออกมา โดยใช้ช้อนหัวมนๆแบบนี้แหละค่ะ ที่สำคัญนะคะ รู้ไหมคะว่าสารอาหารที่ดีของอะโวคาโดเนี่ยอยู่ตรงเนื้อรอบๆเปลือกของมันค่ะ ขูดเอาเนื้อที่ติดตรงส่วนเปลือกออกมาให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ ส่วนที่มันสีเขียวเข้มๆนะคะ มีสารอาหารอยู่ในนั้นเยอะมากค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ